บรรยากาศตอนเช้า มายามไซใส่กบ ถืกอยู่บ่มื้อนี้ โอ้ อากาศดีขนาด น้ำหมอกลงเต็มเลย เปียกเบิดเลย เปียกเบิด หลังแรก โอ้ น้ำแห้งปะ ส่งดอกเนี่ย น้ำแห้ง เฮ้ย มีโตว่ะ สอง ตัวใหญ่กับตัวน้อย นี่ เฮ้ย ผู้ ป๊า บักเอฟๆเลย เบิ่งแม เกือบแตกอันนี้ โอ้โห ใหญ่แฮงตัวนี้ หลังแรกโคตรใหญ่ ไป ใส่เกือบซาวหลังพู้นเด้นี่ มันสิ โอ้โห โตใหญ่อีหลี หลังแรกโคตรใหญ่ น้ำหมอกลงหลายอีหลี เปียกเบิด มาเบิ่งหลังที่สอง ใส่เกือบซาวหลัง คันว่าถืกคู่หลังนี่ โอ้ ได้หลายโลอยู่เด้ คันว่าถืกเบิด เอาไว้ก่อนหลังแรก นี่หลังสองบัดนี้ น้ำมันแห้งเบิดล่ะ ถืกอยู่บ่หมอนี่ โอ้ย หลังนี่บ่ถืก หลังนี่มีแต่มดติ น้ำแห้งปัวปะมัน แต่มดเต็มเลย ใส่ใกล้ๆกันดอก มาเบิ่งหลังที่สามกันเลย ใส่แถวนี้แหละ ใกล้ๆกัน โอ้ อากาศดีเลย ข้าวพวมสิสุก